ค่ะก็ต่อไปคำถามสุดท้ายนะคะคิดว่าอนาคตเนี่ยต่อไปข้างหน้าเมืองไทยจะเดิน
ครับ ถ้าความเห็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
เราไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับ ภาคประชาคมของโลกได้ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในอาเซียนใช่ไหมครับนอกจากอาเซียนแล้วอาเซียนยังมีบวก3อาเซียนบวก6เราอยู่ในของพื้นที่ของเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับ เราคงจะอยู่ในบริบทเดิมๆอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ก็น่าเสียดายว่าบางทีหลายท่านมองว่าขณะนี้เรากลับไปใช้ เหมือนย้อนหลังไปหลายเรื่องที่เราย้อนหลังไป น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ถ้าถามผมว่าประเทศไทยเราควรจะก้าวหน้าอย่างไรผมยังยืนยันคำเดิมแหละครับว่า ถ้าไม่ให้ภาคประชาชนมีอำนาจเต็มที่อำนาจของภาคประชาชนนี้เขาจะคุมกันเองนะครับเขาจะมีการ กำกับดูแลกันเอง ไม่ใช่อำนาจที่สั่งการขึ้นมา ถ้าสั่งการลงมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับ ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงซึ่งมันควรจะขึ้นมาจาก ข้างล่างขึ้นมาให้มีแนวความคิดอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าถามผมว่าทิศทางของประเทศจะไปยังไงนะ ผมก็มองว่าขณะนี้ ทางสภาพัฒนาการเมืองเองเนี่ยมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะครับคือจะจัดตั้งสถาบันพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นมา ก็มีการคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงสถาบันประชาธิปไตย ผมเองผมเสนอนะครับว่า รูปแบบของเราเนี่ยอย่าให้เหมือนกับที่อื่นเขาได้ไหม เช่นไปเชิญคนเข้ามานั่งเรียนอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมว่าที่เราเนี่ยลงไปหาเขา เราอาจจะจัด อาจารย์หรือจัดผู้บุคลากรที่มีความรู้ลงไปเลยฮะลงไปที่ ชุมชนเลย ไปแนะนำไปพูดคุยไปอะไรต่ออะไรรับฟังความคิดเห็นของเขาสะท้อนกลับมาทางภาครัฐนะครับ เนี่ยนี่คือจุดประสงค์จริงๆของตัว สภาพัฒนาการเมือง คือ เพิ่ม เพิ่มความรู้ทางด้านการเมืองให้แก่ภาคประชาชน ผมมองว่า มีวิธีเดียวเท่านั้นแหละครับ ถ้าเขามีความรู้เรื่องความเข้าใจในเรื่องของการเมือง เขาก็จะเลือกนักการเมืองที่ดี นักการเมืองที่ก็รู้อยู่นะครับไม่ใช่คอร์รัปชัน ไม่คอร์รัปชันซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมรู้ว่าประเทศเรา ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าพูดกันตรงๆว่าไม่ต้องปฏิเสธนะครับว่าเราซื้อเสียงกันแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ใช้เงินกัน แล้วก็มาก็คอร์รัปชันแล้วเขาก็ไม่ได้มองเลยนะครับ พอเป็นผู้แทนแล้วเนี่ย เขาจะไปทำอะไรก็ได้ ก็อ้างว่าเข้ามาจากประชาชน ผมว่าสภาพัฒนาการเมืองนี่แหละครับที่ จะช่วยตรงนี้ได้
ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพลโทนิวัติ บูรณะกุลมากเลยนะคะสำหรับข้อคิดเห็นแล้วก็แนวความคิดดีๆในวันนี้ค่ะ
ครับ